สวัสดี FC นะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปลี่ยนผ้าเบรกของ ยามาฮ่าฟีโน่ เหมือนที่ผมบอกไปคลิปก่อนอันนี้ว่าไอตัวผ้าเบรกผมอะมันหมดแล้วโดยดูที่น็อตมือลิงอะมันโผล่ออกมาเยอะแล้วเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนึงว่ามันโผล่ออกมาเยอะแบบไหนไปดูกันเนี่ยตรงนี้นะเพื่อนๆผ้าเบรก มือลิงน็อตมือลิงตรงนี้มันโผล่ออกมาเยอะเกินไปแล้ว แล้วเบรกหมด เบรกเรามีเสียงดังด้วยเดี๋ยวไปของ ยามาฮ่าฟีโน่ เนี่ยมันจะต้องถอด ท่อออกด้วยแล้วก็อาร์มตัวนี้ถอดออกนะไม่งั้นเราเอาออกไม่ได้ไปเดี๋ยวไปถอดกันเดี๋ยวถอดเลยเดี๋ยว ท่อออกก่อนนะนี่น็อตเบอร์14ถ้าเรามีบล็อกอะมันก็จะง่ายแต่จริงเราต้องเอาขาตั้งคู่ขึ้นนะแต่ผมยังไม่เอาขึ้นตอนนี้เราต้องถอดตัวท่อออกก่อนนะเราค่อยเอาขาตั้งคู่ขึ้นนะ แล้วก็คลายน็อตที่ล้ออีก แล้วค่อยเอาขึ้น มันจะได้ง่ายเลย อย่างตัวนี้จะเป็นตัวยาว สองตัวล่างจะเป็นสั้นนะเราก็ต้องจำไว้ด้วยเด้อ เดี๋ยวพอเราใส่ไปเนี่ยมันมีปัญหานะมันยาวเกินไปเดี๋ยวมันไปขัดอย่างอื่น ค่อยๆทำไปนะถ้าเราทำเองอ่ะมันก็จะดีแหละ ผมไม่ได้เป็นช่างนะบอกไว้ก่อนผมไม่ได้เป็นช่างผมก็ พ่อบ้านเนี่ยทำเอง ถ้าทำเองอ่ะมันประหยัดเงินในกระเป๋าไง นี่อันนี้จะเป็นตัวยาวใช่ไหม เสร็จแล้วก็ ท่อออก ของฟีโน่เนี่ยมันจะเป็นท่อ สองช่วงไง เนี่ยออกได้แล้วไอ้เจ้าพวกน็อตเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆถอดออกมาแล้วกลัวมันลืมนะว่ามันอยู่ที่ไหนถอดออกมาเสร็จแล้วเราก็ใส่ไว้ หมุนใส่ไว้แบบนี้เราจะได้ไม่ลืมไงว่า มันมาจากตัวไหนอันนี้ก็เป็น เทคนิคดีๆนะกันลืม เวลาเอาน็อตออกมาแล้วจำไม่ได้ไงเราก็ใส่ไว้แบบนี้ โอเค ทีนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะมาถอดน็อตตัวนี้อีกหนึ่งสอง แล้วก็ตัวนี้ด้วยพอถอดคลายเสร็จแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งเอาออกนะ พอคลายเสร็จแล้วเราก็มาตั้งขาตั้งคู่นะไป ตัวนี้ก็จะเป็นลูกบล็อกเบอร์12นะ ใส่ครับเห็นไหม ถ้ามีบล็อกแบบนี้มันจะขันง่ายเห็นไหม หัวน็อตก็จะไม่รูดด้วยนะ คลายที่ผมยังไม่เอาขาตั้งคู่ขึ้นอ่ะเพื่อให้ตัวล้อเนี่ยเป็นตัวช่วยรั้งไว้ไงเพื่อนๆได้ละทีนี้ เอาขาตั้งคู่ขึ้น ถ้าไม่เอาขาตั้งคู่ขึ้นเนี่ยไม่ได้นะ ล้มนะ โอเคขาตั้งคู่ขึ้นเสร็จ ทีนี้ด้านหน้าเนี่ยผมไม่มีอะไรหนุน แต่ว่า ผมมีแม่แรง เพื่อนๆที่ร้านซ่อมอ่ะเขาจะมีเป็นโต๊ะไม้หนุนไงแต่ผมไม่มีผมเลยใช้แม่แรงหนุนไปก่อน หนุนไม่นิดเดียวโอเคแค่นี้ทีนี้เราก็มาถอด ตัวอาร์มแล้วก็เอาล้อออกมาได้เลยทีนี้เราก็ถอดออกได้เลย ถ้ามีถุงมือก็ดีนะจะได้ไม่เลอะมือ เวลาเพื่อนๆเอาออกมาเนี่ยอย่าลืมนะดูพวกวงพวกแหวนอะไรด้วยนะบางทีติดมาแล้วลืมเอาใส่เข้าไปไม่ได้นะ เราต้องใส่ให้ครบนะ ออกแล้วหนึ่งแล้วก็ ตัวนี้ ถ้ากลัวลืมถอดออกก็เอาน็อตใส่คาไว้เหมือนเดิมนะ จะได้ไม่ลืม ออกแล้วเนี่ย พวกบุงพวกบูทอะไรเนี่ยก็อย่าลืมนะ ผมก็เอาน็อตใส่ไว้แบบนี้ นี่ เอาน็อตใส่คาไว้แบบนี้กันลืมนะกันลืมกันลืม เก็บไว้ เนี่ยแล้วก็บูทพวกเนี้ยเห็นไหม เราอย่าลืมนะ แล้วก็ถ้ากันลืมแล้วก็ใส่ไหม นี่ ใส่ไหมคาไหมนะเราจะได้รู้ว่ามันอยู่ตำแหน่งนี้ไงเพื่อนๆ ทีนี้ก็เอาล้อออกได้เลย อย่าลืมไปคลายน็อตมือลิงด้วยนะเพื่อให้เบรกมันคลายออก ถ้าเราไม่คลายบางทีมันแน่นไง คลายออก ทีนี้เราก็ดึงออกได้เลย เห็นไหม ออกได้แล้ว โอ้หมดไปเยอะอยู่นะเนี่ยอันนี้จะเป็นผ้าเบรกใหม่ที่ผมสั่งมานะเป็นของฟีโน่ ตัวนี้เลยนี่ เพื่อนๆอยากได้เดี๋ยวผมจะวางไว้ให้นะ เปลี่ยนเองได้ผ้าเบรกแต่ตอนเปลี่ยนนะตอนเราใส่ต้องระวังนะเดี๋ยวมันจะหนีบมือนะไปเดี๋ยวผมไปใส่ก่อน แล้วก็เปลี่ยนเลย สังเกตรอยเดิมนะไอตัวกลมเนี่ยจะอยู่ฝั่งนี้ฝั่งเหลี่ยมมันจะอยู่ฝั่งตรงมือลิง แล้วก็บีบเลย แค่นี้นะออกได้แล้วเห็นปะง่ายๆก็ถือว่าเก่านะมีรอยด้วยอันนี้ของเดิมที่เขาติดมากับรถนะ ไป อันนี้จะเป็นตัวใหม่ สังเกตได้ว่า ตัว หน้าเบรกอ่ะมันเยอะกว่าเห็นไหม มันยาวกว่ากันไปใส่เข้าไปเลย ตัวนี้อยู่ฝั่งนี้แล้วก็บิดแบบนี้นะ เนี่ยบิดแบบนี้ใส่เข้าไป นี่ เสร็จแล้วก็กดเลย เนี่ยพอได้แบบนี้เราก็กดเลย นี่แค่นี้นะเพื่อนๆง่ายๆเมื่อกี้ผมดันเยอะเข้าไปไม่ได้แล้วเดี๋ยวให้ใส่เข้าไปแล้วไหมก็จะพอดีทีนี้เราก็ ไปตั้งมือลิงนะคลายน็อตมือลิงออกอีกตรงนี้เห็นไหมมันมีช่องว่างเยอะ เราคลายมันออกอีกนะ คลายออกเยอะๆเลย ถ้าเราไม่คลายออกเดี๋ยวบางทีมันใส่ล้อไม่ได้นะแล้วนี้ก็เอาล้อมาใส่ตอนใส่อ่ะมันจะมีฟันเฟือง เราใส่ให้ตรงเฟืองด้วยนะ ส่วนด้านใน ตรงนี้เราก็หาผ้าหาอะไรมันเช็ดหน่อยนะเนี่ยบางทีมันมีฝุ่นไง เห็นปะ เนี่ยเช็ดมันออกหน่อยถ้ามีลมก็ดี ได้ทีนี้เราก็ใส่เข้าไป ใส่ให้มันได้ล็อกมันนะ เนี่ยมันจะเข้าล็อกมันพอดี แล้วก็ลองหมุนดู นี่เข้าล็อกมาแล้วทีนี้เราก็เอาตัวอาร์มมาใส่ แต่เสร็จแล้วเราอย่าลืมตั้งเบรกด้วยนะ ทีนี้อันนี้ผมยังไม่ใส่นะเดี๋ยวลองเช็คเบรกดูก่อน พอใส่แล้วเราลองเช็คเบรกดูเราหมุนล้อ เบรกดูแล้วเบรกอยู่แล้ว โอเค เห็นไหมเราต้องเช็คเบรกด้วยนะ ทีนี้เดี๋ยวให้มาดูตัวน็อต ท้ายมือลิงที่ก่อนหน้านี้ มันยาว ให้ดูนะ จากที่มันยาวเห็นไหมมันเหลือสั้นนิดเดียวละ เขาเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ใช่ปะนี่ สังเกตจุดสังเกตตรงนี้แหละถ้าเกิดว่าน็อตมันโผล่ออกมาเยอะแสดงว่าผ้าเบรกเรามันหมดไปเยอะแล้วมันสึกเราก็ควรเปลี่ยน ไหมทำเองได้ง่ายๆ สำหรับการเปลี่ยนผ้าเบรกอะมันเปลี่ยนเองได้นะเราทำเองได้ขอแค่ซื้อ อะไรมาให้ตรง อย่างตัวนี้ของผมเนี่ยมันเป็นฟีโน่ ตัวเก่าตัวคาบูนะตัวแยกเกียร์ ก็ใช้ผ้าเบรกรุ่นนี้เนี่ยเดี๋ยวผมวางมาให้แล้วกันนี่เป็นแบบนี้ของฟีโน่มิโอใส่ด้วยกันได้เลยถ้าอยากทำเองทำได้เลย เป็นความรู้ให้เราด้วยเพื่อนๆโอ้โหถ้าเราไปร้านซ่อมบางทีมันก็หลายบาทไงอันนี้อะไรแค่หลักสิบเอง หรือถ้าอย่างดีหน่อยเนี่ยก็ร้อยกว่าก็ดีแต่ผมก็ประมาณ 60-70 ประมาณนี้นะเปลี่ยน ใช้ให้พอใช้งานรถใช้งานไม่ได้รถแบบ ใช้ความเร็วสูงนะก็ใช้ประมาณนี้ก็พอ ไปเดี๋ยวผมก็ไปใส่ตัวอื่นคืนแค่นี้ก็เสร็จแล้วยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะเดี๋ยวผมใส่คืนก่อนไปทีนี้เดี๋ยวใส่คืนสิ่งสำคัญน่ะพวกบูทนะเพื่อนๆใส่เข้าไปให้ครบนะ น็อต ตัวสั้นตัวยาวใส่ให้ถูก ถ้ากลัวลืมก็ให้ใส่คาไว้แบบเนี้ยที่ผมทำไว้เนี่ย อันนี้คือกันลืมไงเห็นไหมเป็นเทคนิคเราทำเองได้เลยไป ใส่เข้าไป ผมทำได้เพื่อนๆก็ทำได้นะ ไม่ยากหรอก ถ้าเพื่อนๆมีบล็อกไฟฟ้าบล็อกลมอ่ะมันจะดี ก็จะเหมาะสำหรับที่เป็นเปิดร้านอ่ะมันก็จะรวดเร็วไงแต่ถ้าเราไม่ได้เปิดร้านอ่ะเราซ่อมเองทำเองอ่ะผมว่าประมาณนี้ก็พอ ทีนี้เราก็ล็อกตัวนี้ แบบนี้เราก็เอาขาตั้งคู่ลงได้นะแต่ผมจะขอล็อกตรงนี้ก่อน เอาท่อใส่ก่อนแล้วค่อยลง โอเคนี้ ผมเอาขาตั้งคู่ลงละ ทีนี้เราก็มาไล่ล็อกให้แน่นเลยแล้วก็จะใส่ท่อกัน เนี่ยถ้าเอาล้อลงอ่ะเราก็จะล้างได้ไง เห็นไหมแน่นละทีนี้เราก็เอาท่อมาใส่ เห็นไหมใส่เข้าไป อย่าลืมใส่ท่อยางด้วยนะที่แรกอ่ะผมว่าจะไม่ถอดท่อยางอ่ะ กลัวเพื่อนๆเกะกะเพื่อนๆไงก็เลยต้องเอาออก ใส่ท่อยาง โอเคแค่นี้ตอนนี้ก็เอาน็อตมาล็อก เพื่อนจำได้ไหมว่า ตัวยาวเนี่ยจะอยู่ข้างบน ตัวยาวข้างบน ข้างล่างอ่ะจะเป็นตัวสั้น2ตัว แล้วเราก็ล็อกให้หมดเห็นไหมการเปลี่ยนผ้าเบรกอ่ะ เราทำเองได้นะ แค่เรามีอุปกรณ์มีเครื่องมือเนี่ยแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่สะดวกเนี่ยก็ไปร้าน แป๊บเดียวเราก็แค่จ่ายเงินค่าแรงให้เขานะ เราก็ไม่ต้องออกแรงไงนะ สบายๆแล้วแต่ความสะดวกไง แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่เป็นสาย ซ่อมเองทำเองเนี่ยก็แนะนำ ซื้ออะไรมาทำเองนะ เห็นไหมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เช็คน็อตอะไรให้ดีนะ เช็คให้ดีเช็คให้ดีน็อตหลุดเป็นเรื่องเลย เห็นไหมเพื่อนๆเปลี่ยนผ้าเบรกหลังมอไซค์ของ ยามาฮ่าฟีโน่ เนี่ยผมก็เปลี่ยนเสร็จแล้วเปลี่ยนเองง่ายๆทำเองได้ไม่ถึง15 นาทีเสร็จแต่ช้าตรงที่ผมอัดคลิปนี่แหละ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่สะดวกที่จะทำเองก็ผมก็แนะนำเข้าร้านเลยประมาณ100-200นะแล้วแต่ค่าแรงแล้วแต่ร้านแล้วแต่อะไรนะเอ้ยอย่าเอาแบบว่าผมไปบอกว่าผมราคานี้ไม่ได้นะ แต่ละร้านแต่ราคามันไม่เหมือนกันจริงๆ แต่ถ้าเรายินดีที่จะให้ช่างเขาทำให้ไงเราก็เสียค่าแรงค่าฝีมือให้เขาเนาะก็ช่วยๆกันช่วยๆกันช่างเขาก็มีรายได้ด้วยแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ทำเองได้มีอุปกรณ์มีเครื่องมือผมก็แนะนำหาซื้ออะไรมาทำเองมันก็จะถูกมันก็จะประหยัดเงินแล้วมันได้ความรู้กับเราด้วยรถเสียเราก็ซ่อมเองไป คลิปนี้ก็ ยาวแล้วยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องด้วยนะลุงคิ้วหนาพารีวิวให้ถึง 5,000 ซับไปด้วยกันตอนนี้ 4,000 กว่าแล้วอยากให้ถึง 5,000 ซับไปฝากกดติดตามด้วยนะฝากสนับสนุนกันด้วยไปบ๊ายบายทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า